ข้อ 26 ครับ ข้อ 26 นี้เริ่มอยู่ใน part 2นะครับ เป็น short response question ก็คือไม่มี choice ให้ทำนะฮะ ต้อง คำนวณมือแล้วก็หาคำตอบด้วยตัวเองนะ ซึ่งมัน ในมุมพี่นะ พี่รู้สึกว่ามันจะง่ายกว่าตรงข้อสอบ choice นิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ If the function มาปุ๊บยาวรึดมาเลยนะครับ What is the value of f of f1 เราก็หา f1 ก่อนเลย f1 ก็เอา 1 ไปแทนค่าใน x นะครับ ได้1ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ลบ2 absolute 2ลบ1ลบ1ลบ2ได้เป็นลบ1 absolute 1ก็คือ 1 ถูกไหมครับ ก็ตอบลบ1เพราะงั้น f ของลบ1ก็คือ 1 ถูกไหม คำถามก็ถามว่า f of f1 คืออะไร ซึ่ง f ลบ1 f1 ของเราก็คือลบ1ถูกไหม เราก็ลบ1กลับเข้าไปแทนค่าในฟังก์ชันอีกรอบหนึ่งabsolute ชอบเขียน absolute ผิด ลบลบเป็นบวกนะครับ2ลบลบ x นะลบลบ x ก็คือลบ1ก็ได้เป็นบวก ได้เป็นลบ3ทั้งหมดกำลัง2ลบ2คูณกับ3ตอบ3นะครับ เสร็จเรียบร้อย ไม่ยากนะ เรื่องฟังก์ชันนี่แทนค่าตามปกติง่ายๆเลย ใครไม่ทันเรื่องฟังก์ชันก็ลองไปทวนดูนะฮะ เป็นเรื่องที่น่าจะเก็บคะแนนให้ได้นะครับ ในข้อสอบอาจจะมีความซับซ้อนและยุ่งยากกว่านี้อีกขั้นถึง2ขั้นนะครับ ก็ ทำได้แน่นอน เพราะว่ามันแค่แทนค่าเองนะ คนที่ทำไม่ได้คือคนที่คิดเลขผิด โอเคไหม เจอกันข้อ27ครับ